สวัสดีค่ะ วันนี้มาอัปเดตอีกแล้วค่ะ วันนี้หยุดงานนะคะ ว่างก็เลยซื้อฟางมาลงไว้คลุมหน้าดินค่ะ เข้ามาพระอาทิตย์ตกดิน อีกแล้วนะคะ นี่ค่ะ สวยไหมคะ อืม ภูเขาค่ะ ไม่แน่ใจว่าภูเขาอะไร ซื้อฟางมานะคะ ก้อนละสี่สิบบาทแถวนี้เขามาส่งให้ด้วยค่ะ ถ้าก้อนละสามสิบห้าบาทก็มีตรงแก่งคอย แต่ว่าไม่มีรถกระบะไปเอา อันนี้มาส่งให้อยู่แถวนี้นะคะ ก้อนละสี่สิบบาท เลยไปสักสามสี่กิโลมั้งคะ เขาเลี้ยงวัว เขาก็เลยสั่งมาเอาไว้เลี้ยงวัวค่ะ อันนี้เขาก็เลยแบ่งขายให้ ซื้อมายี่สิบก้อนนะคะ แล้วลุงเขานับผิดก็ได้มาสิบเก้าก้อน ก็เลยคืนเงินให้สี่สิบบาทค่ะ วันนี้ก็มาอัปเดต เรื่องเอาฟางมาลงนะคะ เพราะว่าจะมาคลุมหน้าดินค่ะ พอฟางคลุมหน้าดินแล้วอ่ะ มันก็จะทำให้ดินมันดี มันมีเก็บความชื้นอยู่ ปลูกอะไรก็งามนะคะ นี่อีกหลายวันกว่าจะอัปเดต เพราะว่าไปทำงานหลายวันค่ะ ก็คงไม่ได้เจอกันนะคะ ก็คงจะหายไปหลายวันเป็นอาทิตย์เลยค่ะ อันนี้อัปเดตน่าจะ EP เจ็ด แล้ว พามาดูน้ำ น้ำก็ขึ้นนะคะ อืม นก นกกำลังจะกลับรังแล้วค่ะ เห็นไหมคะ นกกำลังจะบินกลับรังกันแล้วเนี่ย รังอยู่ไหนกันเนาะ ลมเย็นค่ะ ตอนนี้หกโมงกว่า ตอนแรกห้าโมงครึ่งแดดแรงมากเลยนะคะ แบบร้อนมาก แต่ตอนนี้เย็นขึ้นมากเลยค่ะ หกโมงกว่าๆแล้ว พระอาทิตย์ตกดิน แต่ดินถมยังไม่ค่อยแน่นนะคะ เนาะ
ขึ้นไหม มา
ไปขึ้นทางนู้นดีกว่า เดี๋ยวไหลร่วงกลัว
ไงตรงนี้แน่นๆนี่
อืม ไม่เป็นไร เดี๋ยวไปขึ้นตรงมุมนู้น ดินก็จะยวบยับยวบยับ ถ้าตกลงไปนี่ลึกนะเนี่ย ขึ้นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านกันแหละ มาดูเอาฟางมาลง ลุงเอาฟางมาส่ง เราก็จะกลับบ้านกันแล้ว ก็จะไม่ไปเจอกันหลายวันนะคะ พามาดูถนน นี่ถนน ถนน ทางออกไปถนน ถนน